พี่น้องประชาชนในหมู่บ้านยังร้องเรียนกันมามากว่ายาบ้ายังมีขายจำนวนมากคนติดยาบ้ายาเสพติดเดินเมาถอดเสื้อถือมีดปลายแหลมในหมู่บ้านไปขอเงินญาติพี่น้องพี่น้องประชาชน ซื้อยาบ้า ถ้าไม่มีก็เข้าไปถึงในวัดขอเจ้าอาวาสวัด20 บาทไม่ให้ก็ทุบตีเจ้าวาดเลือดอาบไปทั้งตัวตามข่าวในทีวีที่เกิดขึ้นที่บ้านตาลอำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ก็ต้องเดือดร้อนถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค 4ท่านพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไข่ ผมได้ส่งรายชื่อผู้ค้ารายใหญ่ผู้ค้ารายย่อยผู้เสพไปหลายร้อยรายท่านบอกอุ้ยทำไมมันเยอะจัง จะจับจะปราบยังไงไหว แต่ท่านก็ เร่งด่วนไปจับรายใหญ่ให้ ได้ ยึดทรัพย์ยึดบ้านที่ดินโฉนดที่ดินรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อาวุธปืนเงินสดยาบ้าได้จำนวนมาก ในอำเภอที่ท่านประธานรัฐสภาที่ท่านเคยไปมอบบ้านคนจนทั้งอำเภอนาว่าอำเภอศรีสงคราม ประชาชนมีความหวังกับ รัฐบาล ชุดนี้ และก็ขอให้รัฐบาลได้ใช้กำลังทหาร ในการปราบปรามยาบ้ากับขอบพระคุณครับ